สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการแก้ปัญหานะครับของบางท่านนะครับ ที่เวลาใช้โปรแกรม Photoshop หรือว่า Illustrator มีปัญหาสระจมนะฮะสระจมเป็นยังไงอ่ะมาดูกันเลย ผมจะพิมพ์คำว่าจะไปรถแท็กซี่นะครับ จะไป รถ แท็กซี่ ผมพิมพ์ครบทุกตัวนะครับ แต่สังเกตไหมครับว่า ไม้เอกมันหายไปไหน ตรงคำว่าแท็กซี่นะฮะ ตรงคำว่าซี่ตัวนี้นะฮะ แบบนี้ครับเขาเรียกว่าสระจม คราวนี้ เราจะมาแก้ปัญหานี้ได้ยังไงครับ วิธีหนึ่งนะครับที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ ใช้ คีย์บอร์ดในแป้นพิมพ์ของท่านนั่นแหละฮะในการแก้ วิธีแก้ไขนะครับ ให้เรากดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มลูกศรซ้ายครั้งเดียว แค่ครั้งเดียวนะครับ เพื่อเป็นการเลือกสระที่เราต้องการแก้ไขนะครับ โอเค step ที่ 2 ครับ ก็คือกดปุ่ม Shift กับ Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มลูกศรบน นะครับ สังเกตดูนะครับ ค่อยๆ กดปุ่มลูกศร บนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงระยะนะครับของสระที่เราต้องการแก้ไขนะครับ จะกดปุ่มบนหรือปุ่มล่างก็ได้นะครับ เราสามารถแก้ไขได้อย่างแมนนวลเลยนะครับผม นี่ก็เป็นการแก้ไข ในโปรแกรม Photoshop นะครับ ในส่วนของ Illustrator นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ โอเค เรามาดู Illustrator กันดีกว่านะครับ เข้าไปที่ Illustrator Adobe Illustrator นะครับ เมื่อกี้เป็นการแก้ไขผ่าน Photoshop นะครับ คราวนี้เป็นของ Illustrator นะครับ ก็เปิด งานขึ้นมานะครับ เลือกไปที่ text ที่เราต้องการพิมพ์นะครับ ก็ตั้งไว้สัก 70 กันเพื่อให้มองเห็นได้นะครับ พิมพ์คำเดิมครับ font นี้ไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น font อื่นนะครับ จะใช้เป็น อังบราวเลียนิวแล้วกันนะครับ อันนี้รองรับไทยแน่ๆนะครับ คำเดิมครับ จะ ไป รถ แท็ก ซี่ สังเกตดูครับ อาการเดียวกันเลย เมื่อกี้เราแก้ ปัญหา Photoshop มาแล้ว คราวนี้เราจะมาแก้ Illustrator ซึ่งวิธีมันก็วิธีเดียวกันนะครับจำได้ไหมครับ step แรกคือ กดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็ปุ่มลูกศรซ้ายครั้งหนึ่ง ปึ๊บ step ที่ 2 ครับ กดปุ่ม Shift ค้างไว้กับ Alternate นะครับ ค้างไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรบนล่างนะครับ ผมจะเลื่อนขึ้นบนนะครับ สังเกตดูนะครับ ไม้เอกมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ ที่เราไม่ต้องแก้ไขปัญหาเรื่อง font หรือว่าการไป customize ตัวโปรแกรมหรือ config อื่นๆของโปรแกรมเลยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ